นักจิตดูหนัง ตอนที่ 10 Days of Thunder การควบคุมเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะไม่มีใครรู้หรอกว่า แท้จริงแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป Days of Thunder เล่าเรื่องราวชีวิตของโคล ทริกเกิล นักแข่งรถผู้เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เขาปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะชนะการแข่งขันเพื่อสร้างชื่อให้กับตนเอง เมื่อศึกประลองความเร็วเปิดฉากขึ้น โคก็ได้พบว่า เส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะชีวิตนักแข่งนั้นไม่ได้มีเพียงแค่การขับรถให้เข้าเส้นชัย แต่ยังประกอบไปด้วย การไว้วางใจผู้อื่น การยอมรับในข้อจำกัด และความไม่รู้ของตนเอง การสื่อสาร การต้อนรับความกลัว และสิ่งที่เกินการควบคุม การเรียนรู้จากความผิดพลาด ซึ่งบทเรียนทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่เข้ามาท้าทายโค ทั้งในสนามแข่งรถและในสนามชีวิต สำหรับผมแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ฉากแข่งรถที่สนุกเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องของสมรรถภาพที่น่าประทับใจ ซึ่งตัวเอกของเรื่องจะค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองพลั้งพลาดไป ผ่านการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้อื่น แล้วนำสิ่งเหล่านั้นมาขัดเกลาตนเอง ทั้งจากอาจารย์ที่สอนขับรถ และจากคนรัก ตรงจุดนี้เองที่หนังบอกกับเราอ้อมๆว่า ไม่มีผู้ใดที่รู้ไปหมดทุกเรื่อง ไม่มีผู้ใดที่ควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามใจตนเองได้เสมอ ดังนั้นเมื่อชีวิตมอบโอกาสให้เราเรียนรู้ สิ่งที่เราพึงกระทำก็คือ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ และลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความเอาใจใส่ เพราะหากเราเอาแต่หวาดกลัวว่าจะทำผิดพลาด จนไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย มันอาจทำให้เราพลาดโอกาสอันล้ำค่าในการใช้ชีวิตไป